คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับ สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2564 นะครับ กับสูตรเจาะเลขวิ่ง 2 ตัวนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องนะครับเลขในตารางนะครับก็เข้าเกือบทุกตัวนะครับผมพี่น้องก็ได้ 07 ไปอยู่นะครับเนาะได้ไปชิมไปชมกันอยู่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมพี่น้อง ครับผมก็ก่อนจะไปรับชมนะครับแอดมินก็จะให้ดูสูตรตารางนะครับเป็นสูตรตำราของไทยนะครับ อันนี้คือสูตรถุงเงินนะครับผมพี่น้องสูตรถุงเงินนะครับ นี่นะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรนะครับผมพี่น้องผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะครับผมพี่น้องเนาะ แอดมินก็จะลงให้พี่น้องให้รับชมรับฟังนะครับสูตรนี้ก็ได้ตั้งแต่อายุ18ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับผมพี่น้องก็ได้เพิ่งมีโอกาสนะครับ มาให้พี่น้องรับชมนะครับรับฟังนะครับเพิ่งมีโอกาสได้มี มาออกอากาศนะครับผมพี่น้อง ก็ชมด้วยความบันเทิงนะครับ ชมด้วยความลุ้นนะครับผมพี่น้องชมเพื่อความสนุกนะครับผมแอดมินไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดเนาะนะครับผม ก็มานำเสนอเพื่อความบันเทิงนะครับเน้นนะครับเนาะ ครับผมก็มาดูผลงานนะครับผมพี่น้องก่อนจะไปรับชมตัวเลขนะครับผมเนาะ ครับผมผลงานนะครับในงวดวันที่1นะครับเดือน3พ.ศ. 2564นะครับ ชุดเจาะ2ตัว3ตัวนะครับเลขตามตารางเข้าหมดนะครับ มี0นะครับมี8มี5นะครับมี7มี2มี3มี9มี4นะครับเลขในตารางเข้าทั้ง4ตัวนะครับมี2นะครับมี7มี5มี0นะครับ เลขตามตารางวันนะครับก็ถือว่าเข้าทั้ง4ตัวนะครับผมพี่น้องก็โอเคนะครับแต่แอดมินคัดออกมาได้แค่2ตัวนะครับ5กับ7นะครับผม ถ้าได้2หรือ0มานะครับก็น่าจะโอเคนะครับผมพี่น้อง อาจจะได้05 07นะครับเนาะ ก็มาดูชุด3ตัวให้ไปนะครับโควิดนะครับเลขที่ออกไป3ตัว207นะครับ ครับผมก็ถือว่านะครับเกียบเข้าโต๊ดนะครับนี่นะครับ820นะครับ708นะครับ เลขไทยที่ออกนะครับ270นะครับผมพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับผมพี่น้องนะครับ เข้าชุดนะครับ07นะครับผมพี่น้องนี่นะครับ07นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับกับสูตรนะครับ ถุงเงินนะครับผมพี่น้องนะครับก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับในงวดวันที่16นะครับ ว่าจะเป็นหมู่หรือจ่านะครับ ครับผมก็มาชมนะครับกับเลขสูตรตามตารางนะครับผมพี่น้องแอดมินก็คัดลงมาแล้วนะครับ คัดลงมาไว้ให้พี่น้องชมแล้วครับในตารางนะครับผมพี่น้องก็มี9นะครับ มี0นะครับมี5บวก7นะครับมี6นะครับมี8นะครับมี3นะครับ8บวก2นะครับ สำหรับเลขในตารางนะครับผมพี่น้องสูตรรัฐบาลไทยนะครับก็มาดูกันต่อนะครับ เจาะเลขวิ่ง2ตัวนะครับ ก็มี อันนี้นะครับเลขที่ออกงวดวันที่1เมษายนนะครับก็มี472 270นะครับเลขล่างนะครับเลขบนนะครับ07นะครับเลขล่าง05นะครับ นี่นะครับมาคู่กันอีกแล้วตามที่ผมเคยแจ้งเสนอไปนะครับ ว่าบนมี0ล่างก็ต้องมี0บนมี3ล่างก็ต้องมี3นะครับนะระวังไว้ดีๆนะครับผมพี่น้องนะครับ ครับผมก็มาชมนะครับเลขวิ่ง2ครับเนาะวิ่ง2นะครับ ก็ให้นะครับ2ตัวนะครับ โทษภัยพี่น้องนะครับเขียนผิดนะครับ มี2 2นะครับเดี๋ยวเอดมินจะติ๊กไว้ให้นะครับ นี่นะครับ2นะครับผมพี่น้อง2กับ9นะครับ ก็มีวิ่งนะครับ วิ่ง2นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับอันนี้คลิปนี้ก็มานำเสนอเพื่อสายวิ่งสายลูดนะครับ ก็มี02นะครับ29นะครับ28นะครับ26นะครับ27นะครับ25นะครับ42นะครับ22นะครับ21นะครับ32นะครับ สำหรับ เด่น2นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับเนาะ ก็ถือว่าไม่หลายคู่นะครับผม ก็มาดูนะครับผมพี่น้องแอดมินจะติ๊กให้นะครับสำหรับเลขเด่นนะครับ82นะครับ29นะครับ27นะครับ42นะครับ32นะครับ5คู่นะครับผมพี่น้อง นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับผม สำหรับที่นั้นก็วิ่งลูดนะครับผมเนาะชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ครับผมก็มาดูเด่น9นะครับผมพี่น้อง เด่น9นี้ก็สับสายวิ่งสายลูดนะครับก็มี99นะครับ94นะครับ69นะครับ39นะครับ29นะครับ09นะครับ49นะครับ59นะครับ79นะครับ89นะครับ91นะครับผมนี่นะครับสำหรับเด่น9นะครับผมพี่น้อง ในงวดวันที่16เมษายน2564นะครับกับเลขชุดเจาะเลขวิ่งนะครับ2ตัวเน้นๆเลยนะครับผมพี่น้องนะครับ ผมก็จะมาติ๊กนะครับเลขเด่นให้ชมนะครับผม เลขเด่นก็มี89นะครับ59นะครับ29นะครับ09นะครับแล้วก็99นะครับ ก็4คู่5คู่นะครับผมพี่น้องสำหรับชุดเด่นนะครับผมพี่น้อง ชุดเด่น9นะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับผมพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องที่ชอบวิ่งชอบลูดนะครับถ้าไม่ชอบวิ่งชอบลูดก็ ที่แอดมินติ๊กไว้ให้นะครับผมคัดไว้ให้นะครับ ก็มาดูชุด3ตัวนะครับผมพี่น้องก็มี295นะครับ582นะครับ683นะครับ965นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับแอดมินก็จะติ๊กให้นะครับ9 295นะครับ แล้วก็295แล้วก็6582นะครับแล้วก็638นะครับสำหรับชุดเด่นนะครับ3ตัวนะครับผมพี่น้องเนี่ยครับนี่นะครับระวังเลขเบิ้ลนะครับนี่นะครับเลขเบิ้ลนะครับผมพี่น้อง ระวังเลขเบิ้ลนะครับ ในงวดวันที่16 เมษายนนะครับแอดมินก็จะติ๊กไว้ให้นะครับ11นะครับ77นะครับ22นะครับ3คู่นะครับผมพี่น้องสำหรับระวังเลขเบิ้ลนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็มานำเสนอนะครับ ชุด เลขวิ่ง2ตัว3ตัวนะครับให้พี่น้องรับชมรับฟังนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้อง ครับผมสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมพี่น้อง สำหรับสูตรเจาะเลขวิ่ง2ตัวนะครับ ครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ทางช่องด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมแอดมินไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าแอดมินพูดบกพร่องประการใดนะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ FC พี่น้องมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากดติดตามนะครับกด Subscribe ให้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ